มีอยู่สงครามหนึ่งที่ทำให้ญี่ปุ่นปรากฏบนแผนที่โลกจากประเทศเล็กๆ สู่มหาอำนาจหนึ่งเดียวในเอเชีย สงครามญี่ปุ่นปะทะรัสเซีย สงครามนี้มันเกิดขึ้นมาเพราะว่ารัสเซียต้องการขยายอำนาจมายังกระแสน้ำอุ่นนั่นก็คือญี่ปุ่น ส่วนจักรวรรดิญี่ปุ่นเองก็ต้องการครอบครองคาบสมุทรเกาหลีทั้งสองประเทศเลยมีการประกาศสงครามกัน สมรภูมิสำคัญของสงครามนี้ไม่ได้เกิดอยู่บนพื้นที่ของทั้งสองประเทศแต่อย่างใด แต่ปรากฏอยู่บนพื้นที่ที่ทั้งสองชาติกำลังแย่งชิงกันอยู่ โดยรัสเซียเช่าพื้นที่มาจากราชวงศ์ชิง มีชื่อว่าพอร์ตอาเธอร์ ญี่ปุ่นกับรัสเซียมีการต่อสู้กันที่พอร์ตอาเธอร์ เบื้องต้นแล้วทั่วทั้งโลกพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ชาวเอเชียผิวเหลืองตัวเล็กๆ จะมีปัญญาอะไรไปสู้กับพวกฝรั่งได้ ตอนนั้นญี่ปุ่นได้มีการพัฒนาประเทศและรวบรวมกำลังอยู่ และญี่ปุ่นก็ได้ครอบครองเรือประจันบานมิคาสะที่มีความทันสมัยมากที่สุดอีกลำหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ ไม่ใช่มิคาสะจากเรื่อง Attack on Titan นะครับ ตอนนี้เรื่อง Attack on Titan มีภาค 4 แล้วนะครับ ไปดูให้ถูกลิขสิทธิ์ที่แอป Bilibili ด้วยนะครับ หลังจากความพ่ายแพ้อย่างเวทนาที่พอร์ตอาเธอร์ทำให้กองเรือบอลติกแห่งจักรวรรดิรัสเซีย เดินทางข้ามทะเลมากกว่า 33,000 กิโลเมตรมายังพอร์ตอาเธอร์ และไปยังวลาดิวอสต็อกฐานทัพสุดท้าย ให้เร็วที่สุด ซึ่งเส้นทางที่ใกล้ที่สุดต้องผ่านช่องแคบสึชิมะ ที่อยู่ระหว่างญี่ปุ่นและเกาหลีพลเรือเอกโทโงแห่งจักรวรรดิญี่ปุ่นเตรียมความพร้อมสำหรับการมาเยือนของกองเรือบอลติก ในคืนวันที่ 26 พฤษภาคม 1905 ขณะผ่านช่องแคบสึชิมะ กองเรือของรัสเซียก็ถูกตรวจพบโดยเรือลาดตระเวนรับจ้างของญี่ปุ่น ได้ส่งสัญญาณแจ้งไปยังศูนย์บัญชาการ กองเรือจักรวรรดิญี่ปุ่นออกปฏิบัติการในทันที นอกจากนี้ยังมีการได้รับข่าวสารจากหน่วยสอดแนมว่ากองเรือรัสเซียจัดขบวนเป็นรูปแถวตอนเรียงสองทำให้นายพลโทโงตัดสินใจ ที่จะทำการข้ามขบวนตัวทีกับกองเรือรัสเซีย โดยการนำขบวนฝ่ากองเรือในทิศทางตั้งฉาก ในวันที่ 27 พฤษภาคม 1905 เรือจันบานมิคาสะได้นำกองเรือที่ 1 เข้าสู่การต่อสู้ การปะทะเปิดฉากขึ้นในเวลา 14:08 น.โดยกองเรือของรัสเซียเปิดฉากโจมตีด้วยการรวมยิงใส่กองเรือผสมของญี่ปุ่น กองเรือญี่ปุ่นเล่นตัดทะลุขบวนเรือของทั้งสองแถวของรัสเซียทำมุม 40 องศา แล้วเลี้ยวกลับเป็นรูปตัวยู หัวแถวของกองเรือรัสเซียเสียขบวน และถูกบีบให้เล่นขนานกับกองเรือผสมของนายพลโทโง ควันจากปล่องไฟของกองเรือรัสเซียบดบังทางปืนของตัวเอง จากนั้นเรือรบทุกลำของกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นก็ระดมยิงใส่กองเรือบอลติก จนในที่สุดแล้วกองเรือบอลติกมิสามารถต้านทานการโจมตีจากญี่ปุ่นได้ จนเรือหลายลำต้องหนีและหลายลำถูกไล่ตามจนทัน มีเรือรัสเซียเพียง 3 ลำเท่านั้นที่หนีรอดไปถึงวลาดิวอสต็อกที่เหลือถูกญี่ปุ่นจมและยึดกำลังพลของรัสเซียเสียชีวิตมากกว่า 5,000 นาย และถูกจับเป็นเชลยศึกมากกว่า 6,000 นาย ส่วนกำลังของญี่ปุ่นเสียชีวิต 117 นาย ข่าวที่กองเรือบอลติกพ่ายแพ้อย่างย่อยยับและหมดสภาพภายในเวลาแค่วันเดียวสร้างความตกตะลึงไปทั่วทั้งรัสเซียและยุโรป รัสเซียซึ่งขณะนั้นไม่เหลือแสนยานุภาพในการต่อสู้กับญี่ปุ่นได้อีกแล้ว จึงทำการยอมจำนนและนำไปสู่การลงนามสนธิสัญญาพอร์ตสมัธเป็นการสิ้นสุดสงคราม